こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD Gamer นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตเก้านี้เลยนะครับในตอนเวลาตอนเที่ยงนี้นะครับตอนนี้คือประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับผมเพิ่งจะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับก็คือเป็น ไอ ดี ของน้องเขานะครับชื่ออ่าตัวนี้เลยนะครับอ่าแอร์ล็อกอะไรสักอย่างนี้แหละก็เนี่ยผมก็ขอยืม ไอ ดี น้องเขามานะครับเขาก็ให้มารีวิวเนาะเป็นตัวละครนะครับเดนจินะครับร่าง Evo แล้วนะครับอ่าเป็นตัวละครเดนจิร่าง Evo แล้วนะครับเป็นตัว limited นะที่เพิ่งมาในอัปเดตเก้านี้เลยนะครับก็เป็นพระเอกของเรานี่เองนะครับนี่เลยก็ พระเอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโมเดลอะไรก็จะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกัน นี่ครับก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่มีเขาเรียกว่าไงยังไม่มีโมเดลแบบอ่าชุดหรือว่าอะไรให้มันนะครับอืมก็ยังไม่มีอ่าเอฟเฟกต์เยอะเหมือนตัวละครอื่นเนาะที่มาในอัปเดตเก้านี้นะก็วิธีการได้ตัวละครของมันนะครับอ่าก็มาตรงที่ตรงนี้เลยมาหน้า spawn ตรงนี้เลยนะครับอ่ะกดกด summon หรือว่ากด spawn มาเลยก็ได้นะก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับให้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่าแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆครับก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็แถบที่สองก็จะเป็นอันนี้คือการันตีตัว mythic คือการันตีตัว mythic ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นตัวละครใหม่นะครับการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยคือผมยังไม่รู้อะไรมากเนาะในในรายละเอียดนะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ให้ดูแล้วกันก็คือนะครับการที่เรานะครับจะได้ portal หรือว่าการที่เราจะได้ตัวละครนะครับเราต้องหา portal ก่อนนะคือ portal นะครับมาซื้อได้จากตรงนี้เลยนี่นะครับก็จะเป็นตาม tier ของเขาเลยนะครับขั้นตอนแรกอ่ะเราเราจะมี rank อยู่ใช่ไหมถ้าเราเพิ่งมาเล่นนะ rank เราอ่ะจะอยู่ที่ศูนย์นะครับเรายังไม่ได้ลงกับใคร rank เราจะอยู่ที่ศูนย์นะครับเราก็จะซื้ออันนี้ได้แค่อย่างเดียวนะเราจะไม่สามารถลัดไปซื้อเลเวลหนึ่ง rank สอง rank สามได้นะครับเราต้องเล่น rank ศูนย์จนถึงกระสุนเราอ่ะ จนถึง rank เจ็ดสิบห้านะครับถึงจะอัพมาประมาณ rank สอง rank สามนะครับก็ถ้าเรา rank สองนะครับเราไม่สามารถลัดไป rank สามได้นะหรือเราไม่สามารถซื้อได้นะครับอ่ะผมกดซื้อให้ดูเลยนะเพชรพอนะกดซื้อไปอ่ะเห็นปะมันซื้อไม่ได้นะครับก็เราต้องมีเพชรพอมาต้องมีเพชรมากพอนะครับถึงจะเอาได้เนาะก็จะประมาณนี้ครับประตู secret ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลย นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็น Devil Goon เป็นอย่างนี้เลยนะก็รูปร่างหน้าตาก็จะแบบ หล่อเท่อย่างนี้เลยนะครับสีแดงแบบเฟี้ยวจัดโอเคครับก็มาเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับก็ไปรีวิวเดนจิกันเลยนะครับว่าตัวละครนี้มันเก่งหรือเปล่าควรจะหาหรือเปล่านะครับตอนนี้ร่าง Evo แล้วนะเลเวลร้อยนะครับไปกันเลยก็โอเคนะครับก็เข้าเกมมาแล้วนะเราก็กด skip ไปเลย มาก็ขั้นตอนแรกนะครับก็วาง Speed Wagon ไปเหมือนเดิม อ่าโอเคครับก็เว็บดีแล้วนะครับก็วางเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับอัพไปเลย ปั๊บอ่าผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวมันมีอะไรบ้างแต่ก็มารีวิวพร้อมกันกับคนดูนี่แหละ อ่ะท่าที่มากเลยนะครับ ก็คือ ท่าแรกนะครับ กระโดดขึ้นไปแล้วก็พุ่งลงมาใช่ไหมกระโดดไม่เห็นกระโดดปาดนะครับ เป็นวงกลมอุ้ยเท่มากเท่มาก ก็ damage damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ cooldown นะครับอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า เนาะก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นนะว่าตีตัดเลือดด้วยนะ เออนี่เห็นไหมตีติดเลือดด้วยนะครับ นี่ตีติดเลือดด้วย ก่อนจะวางนะครับ ก็ตัวมันรู้สึกว่าจะแปลงร่างด้วยนะ ทุกคนดู เนี่ยเห็นปะ โหแปลงร่างด้วย เท่จัดเท่จัด โหเท่จัดเท่จัดอ่ะขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สามพันสามร้อย up ไปเลย ก็ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมาเนาะ cooldown นะครับยังเท่าเดิมนะครับ ไม่เพิ่มอะไรเยอะอ่ะขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ สี่พัน up ไปเลยนะครับ อ่ะก็ damage นะครับเพิ่มขึ้นมา หมื่น แล้วนะ แล้วก็ cooldown นะครับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ วินาทีนะครับ ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะจาก หกจุดห้า เหลือ หกจุดศูนย์ นะครับ ระยะนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เนาะ อ่ะก็ขั้นต่อไปเลยนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย up ไปเลย damage นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ cooldown นะครับจะอยู่ที่ หก วิเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ระยะนะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เหมือนเดิมเลย ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับท่าก็ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ นี่ โอเคก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย up ไปเลย มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ อุ้ยตีเป็นทรงกลวยแล้วนะครับทุกคน โอ้ยอะไรอ่ะ เสียงเลื่อยเลยนะ ตัวนี้มันตัวแบบเลื่อยจริงๆเลย โหท่าหมุนอุ้ยตีหลายฮิตด้วยนะทุกคนตีหลายฮิตด้วย ไม่รู้ว่าตีกี่ฮิตนะครับ แต่ตีหลายฮิตมาก ดูดิ อุ้ยเป็นตัวเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นว่ามันตีหลายฮิตตีแบบตีฮิตเยอะขนาดเนี้ย ดูดิโล่หายอย่างเร็วเลยนะครับโห damage นะครับอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ cooldown ครับอยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะ เป็นตัวที่ตีหลายฮิตมาก ผมว่าเกรียนมากๆเลยนะ ในตัวด่านที่มันมีโล่อะ โอเคครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หกพัน up ไปเลย ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ cooldown นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น หกจุดห้า วินาที damage นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม เนาะ อ่ะก็รอเว็บรีนะครับ รอตังรอตังอ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ up ไปเลยนะ อ่ะก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มี damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับ ก็ damage ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ cooldown นะครับอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีเหมือนเดิมเลยนะครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับ เป็นระยะตัว mythic ทั่วไปเลยนะครับสำหรับผมนะ โอเคครับ ก็มาขั้นต่อไปเลยนะครับ อยู่อยู่ขั้นที่ หก แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา up ไปขั้นที่ เจ็ด เลยนะครับ ก็ใช้ตังค์นะครับอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ up ไปเลย อ่าอ่าพอเรา up มาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะก็ยังตีเป็นทรงกลวยเหมือนเดิมนะครับ แต่แบบ ผมชอบมากเลยที่มันตีหลายฮิตขนาดเนี้ยทุกคนดูดิคือละลายโล่เร็วมาก เลือดเหลืองเลือดโล่อะไรเงี้ยตายเร็วมากเลยนะครับ จริงๆ คือตัวแม่งโกงมาก แบบการตัดโล่อะไรเงี้ยผมยกให้มันเลยโนหนึ่งเลย โอ้โหตีแบบมันมาก ก็ damage นะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับยังเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า วินาที ระยะนะครับก็เพิ่มมานิดหนึ่งจริงๆ เพิ่มมานิดเดียวเลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก เนาะ ก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ อ่า up ไปเลย ก็ยังตีเป็นทรงกลวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ อุ้ยก็ยังตีลายฮิตอยู่เหมือนเดิมนะ อุ้ยท่าอะไรอ่ะ อ่ะขอดูท่ากันก่อนนะครับ ปั๊บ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  แห่เข้าไปฟันฟันแบบหลายๆฮิตแล้วก็ร้องแห่ใส่เขานะครับ damage นะครับอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดจุดสาม วินาทีนะครับ ระยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เนาะก็ถือว่าระยะผมว่าระยะยังน้อยเกินไปนะตอนนี้นะ ก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ up ไปเลย อ่ะก็เต็มแล้วนะครับอ่าก็ตัวละครนะครับ อย่างตัวเดนจินะครับ up เต็มมาถึงขั้น เก้า นะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ cooldown นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาที แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเดนจินะ อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ก็โอ้โหวางได้กี่ตัวเนี่ย วางได้สี่ตัวนะครับ เป็นตัวละครวางได้สี่ตัวตัวนี้อ่ะ ขายมาวางด้วย นี่นะครับ วางได้สี่ตัวนะ นี่เลย ตอนแปลงร่างเท่มากทุกคน ตอนแปลงร่างเท่มาก ผมอยากจะให้ดูมาก ตอนแปลงร่าง เออดูดิโหตอนแปลงร่างมันเท่จริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเดนจินะครับร่าง Evo Level ร้อยนะครับ base damage เริ่มต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผมจะมาทำคลิปรีวิวแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ในตัวอัปเดตหน้านะครับ จะเป็นตัวละคร Power นะ เป็นตัวละครของ น้อง Power นะครับ หัวเหลือง ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย